สถุปเกสเรีย เป็นสถานที่เก็บเกศาของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์นั้นได้ปลงอสังขารที่ป่าวาและเกดี ที่เมืองไพศาลี พระองค์ก็เดินทางมา ระยะทาง 50 กิโลมาถึงตรงนี้ก็จึงได้ ปลงผม แล้วก็ได้ มอบเกศา ให้แก่เจ้าลิชวีที่ เมืองแห่งนี้ แล้วก็เจ้าลิชวีก็ได้ เก็บพระบรมสารีริกธาตุ เก็บพระเกศาของพุทธองค์นั้นไว้ที่สถูปแห่งนี้ ต่อมาพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้สร้างสถูปให้ใหญ่ขึ้นมา ฉะนั้นสถูปเกสเรียแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ สำคัญที่เราทั้งหลายควรที่จะ ไปกราบไปไหว้บูชาสักการะ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้น ฝากให้เราทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาท เมื่อเราไม่ประมาท เราก็จะได้ถึงความเป็นพุทธะ